สะบัดแปรงคริสต์มาสนี้แต่งเป็นคุณลุงซานต้ากัน
ไม่อยากได้อะไรวันคริสต์มาสฉันเพียงแค่ต้องการสิ่งนี
แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าพอนัท makeover ตัวเองเสร็จเนี่ย แล้วเราไป้หาเพื่อนๆในแก๊งเขาจะจำนัทได้ไหม ชื่อเล่นซานต้าไหม เอ๊ะเป็นยังไงมั่ง
เก๋มากแล้วแต่งเป็นหนูทำไม
นี่ซานต้าเองนะ
ฉันเป็นคนโพสต์
ซานต้ามีหมูฮ้องมาแจก
เออเอาก็ได้
และถ้าใครเป็นเด็กดีลุงซานต้าจะมีของขวัญให
ฉันไม่อยากนอนเห้งาจนข้ามปี อยากมีคนเซลฟี่ลง story Santa Claus won't make me happy อย่าให้มัน
เยอะอยู่แต่ร้อน
แอลกอฮอล์เช็ดได้นะ
ได้แม่มา น่าจะแหกไหมน้อ
นี่แอลกอฮอล์100%
อันนี้คือแอลกอฮอล์ 100% เหรอคะ
แสบไหม
ยังไม่แสบค่ะ แต่เดี๋ยวจะแสบไหมคะ <laughs> พี่หนึ่งสวัสดีค่ะนึกถึงเอฟเฟกต์ในการแต่งหน้าก็ต้องพี่หนึ่งเอฟเฟกต์นะคะเพราะว่าปีนี้เราจะมาแต่งเป็นคุณลุงซานต้า เนื่องจากสะบัดแปรงในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนาแต่งมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซานตี้สีแดงอันนั้นก็สวยสับมาก snowman look นั้นนะก็ยังชอบนะที่แบบครึ่งหนึ่งเป็น snowman ครึ่งหนึ่งเป็นแบบสวยๆเป็นหิมะฉันก็แต่งมาแล้วกวางเรนเดียร์นัทก็ไม่พลาดคือเรียกได้ว่านัทแต่งมาหมดทุกอย่างแล้วคือนึกถึงอะไรในเทศกาลคริสต์มาสแต่งมาหมดแล้วแต่เพิ่งมานึกได้ว่ามีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วนัทยังไม่ได้แต่งนั่นก็คือคุณลุงซานต้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาสเลยปีนี้แหละสะบัดแปรงขอทำลุคจึ้งๆส่งท้ายปีแต่งเป็นคุณลุงซานต้าแบบลุงอ้วนลุงแก่พุงย้อยแก้มยานเลยก็เลยต้องขอรบกวนพี่หนึ่งเอฟเฟกต์นะคะในการทำหน้าให้เราอันนี้คือหน้านั้นหรอพี่หนึ่งอุ้ย จึ้งมากนี่ อุ้ยอันนี้คืออะไรคะพี่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าพอนัท make over ตัวเองเสร็จเนี่ยแล้วเราไปหาเพื่อนๆในแก๊งเขาจะจำนัทได้ไหมและถ้าใครเป็นเด็กดีลุงซานต้าจะมีของขวัญให้จริงๆไหมทุกครั้งที่แต่งเอฟเฟกต์ต้องขอย้ำว่าแบบอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพราะว่าทุกครั้งที่แต่งเสร็จพี่หนึ่งผิวจะพังไปสักระยะ คือไม่ว่าจะเป็นทั้งอุดตันเป็นสิวอะไรเงี้ยแต่เพื่อความปังมากพี่นัทเราต้องทำหมดยุคการแต่งเป็นซันตี้แบบแอบละจะซานต้าก็ซานต้าเลยค่ะคุณลุงไปเลยวันนี้อนุญาตให้เรียกว่าลุงนัทได้1 วัน ที่หนึ่ง หนูว่าหลอดมันคุ้นๆนะคะ ใช่ใช่ไหมแม่ ใช่ใช่ไหม
ใช่
เจล
เจลค่ะ
หล่อลื่นเออเราเอาเจลหล่อลื่นมาทำอะไรบนหน้าคะแม่
เพราะว่าจับซิลิโคนมันจะไม่ติดมือ
ขอเมานิดนึงว่าทุกคนรู้ไหมว่าชื่อซานตาคลอสเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ชื่อซานตาคลอสมันเป็นการเพี้ยนเสียงมาเรื่อยๆทุกวันนี้ที่เราเรียกว่าซานตาคลอสซานตาคลอสอ่ะมันไม่มีจริงเพราะชื่อแรกของเขาเลยก็คือเซนต์นิโคลัสมีการย้อนรอยทางประวัติศาสตร์ในการเล่าเรื่องนะคะว่าเซนต์นิโคลัสเนี่ยเป็นคนตุรกีค่ะซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยคือรวยเลยอะแบบว่าไฮโซ แต่นางเป็นคนใจบุญมากคือเป็นคนแบบชอบให้อะซึ่งหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของชีเนี่ยเสียไปนะคะมรดกเหลือเยอะไม่รู้จะทำอะไรเพราะยุคนั้นมันยังไม่มีแบบกดช็อปแบบลิปอิดคิกคิกลาวาไงเงินเหลือเยอะเกินก็เลยแบบอุ๊ยเวลาเจอคนที่เขาแบบไม่มีคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเซนต์นิโคลัสจะรู้สึกว่าฉันอยากแบ่งปันฉันอยากช่วยเหลือก็จะเป็นคนที่แบบเจอใครเดือดร้อนก็เอาเงินไปให้เอาข้าวของไปให้แล้วที่มาที่บอกว่าซานตาคลอสเขาจะแบบปีนลงมาปล่องไฟเอาของมาให้เด็กๆทุกคืนวันที่24ธันวาเนี่ยมีที่มาจริงๆนะคะเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเซนต์นิโคลัสเขาไปเจอเด็กคนหนึ่งเนี่ยบ้านยากจนมากเราต้องการความช่วยเหลือมากยายเซนต์นิโคลัสก็อันนี้ก็แอบแปลกนะคือนางอะแทนที่จะเดินไปให้ตรงๆไม่ปีนขึ้นปล่องไฟ แล้วก็เอาเงินเหรียญทองอะโปรยลงไปให้จากทางปล่องไฟอันนี้ก็น่าคิดตรงที่แบบทำไมไม่แบบก๊อกก๊อกเธอเดือดร้อนใช่ไหมเอาไปฉันให้มันอาจจะไม่มีกิมมิคเกินเชื่อไหมตอนนั้นเป็นเด็กๆอ่ะคือเราโตมาในบ้านที่เป็นตึกแถวอะนึกภาพนะชุมชนแถวในประเทศไทยอะคือจริงๆบ้านในประเทศไทยไม่มีใครมีปล่องไฟนึกออกปะนึกมาตลอดตอนเด็กว่าซานตาคลอสจะมาให้ของขวัญเราทางไหน เพราะบ้านเราไม่มีปล่องไฟและจากเซนต์นิโคลัสก็ไม่ได้มาเป็นซานตาคลอสทันทีนะคะเพราะว่าภาษาดัชเนี่ยเขาก็จะเรียกนางว่าซินเทอร์กลาสแล้วก็ค่อยเพี้ยนมาเรื่อยๆกลายเป็นคำว่าซานตาคลอสมันก็เพี้ยนมาได้เนาะไปเรื่อยไปเปื่อยเชื่อไปอีตัวเพี้ยนคนแรกต้องเป็นกระเทยที่แบบติดสำเนียงแบบอยากจะ accent แบบเซนต์นิโคลัสเซนต์นิโคลัสซานตาคลอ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 ส เรื่องราวของซานตาคลอสนะคะก็เริ่มจากวารสารก่อนแล้วแต่ยุคกันเนาะยุคนั้นก็จะเป็นเหมือนวารสารต่อมาก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคการ์ตูนก็จะเป็นแบบการเล่าเรื่องของซานตาคลอสคุณลุงใจดีคนหนึ่งที่เอาของขวัญไปแจกทั่วโลกในค่ำคืนเดียวแล้วก็เริ่มมาเป็นหนังแอนิเมชันทั้งหมดแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ค่ะเรื่องราวก็ถูกแต่งแต้มเพิ่มไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถลากเลื่อนแล้วก็กวางเรนเดียร์ค่ะแต่สิ่งที่ Amazing ก็คือซานตาคลอสสามารถแจกของขวัญให้เด็กทั่วทั้งโลกในค่ำคืนเดียวเอาจริงทุกวันนี้ AI ยังทำไม่ได้เลยนะพูดก็พูด
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
ตอนนี้ก็ลงสีผิวด้วยรองพื้นของ She Cosmetics นะคะ ซึ่งเราใช้เป็นเบอร์ 02 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มลงเป็นสีแอลกอฮอล์แล้วค่ะ
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
และอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ต้องมีค่ะ หมวกสีแดงขาวแบบนี้ถามมาเหมือนชีเปลือยอยู่นะแต่ไม่มีหมวกค่ะ โอ้โหคุณลุงซานต้ามาแล้วทาดา และนี่ก็คือ makeup การแต่งเป็นซานตาคลอสของนั้นนะคะ โดยพี่หนึ่งเอฟเฟกและนักเขียนแค่ dolly eye อย่างเดียว อ่ะ ไปใส่ชุดกันดีกว่า เราจะเป็นซานตาคลอส original ตามแบบฉบับนิทานเนี่ยมันจะผอมกระหล่องแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งนัทตัดชุดแบบเปลี่ยนไซส์มาละ
Figgy pudding, oh bring us a figgy pudding, oh bring us a figgy pudding and a cup of good cheer.
เราจะเริ่มจากใส่กางเกงเสริมโพกนะคะ ซึ่งชุดนี้เราก็สั่งตัดกันมาเลย จะเป็นชุดที่แบบว่าบุโฟมอะไว้ข้างในทั้งตัว ฉันกลับมาทวงคืนบัลลังก์เจ้าแม่ทุกเทศกาลของจริง คือเอิญจริงว่านะอะตอนแรกจะไม่แต่งพูดก็พูดนะ แล้วน้องตูนก็บอกว่าหล่อนคือเจ้าแม่ทุกเทศกาล หล่อนจะมาไม่แต่งไม่ได้ Make me sweat make me harder เอาจริงคนที่ไว้หนวดเคราขนาดเนี้ยกินน้ำแกงยังไง โอ้โอ้โอ้ พูดก็พูดนะ ปีหน้าไม่รู้จะแต่งอะไรละ เพราะแต่งครบแล้วจริงๆสำหรับคริสต์มาส ไปดูดีกว่าว่าเพื่อนๆในแก๊งนั้นเนี่ย ถ้าเจอซานตาคลอสตัวจริงแล้วจะมี reaction ยังไง รวมถึงใครเป็นเด็กดี คุณลุงซานต้าจะมีของขวัญให้ โอ้โห
Dashing through the snow
โอ้ โห
in a one-horse open sleigh.
คุณลุงซาน ต้ามาแล้ ว
O'er the fields we go,
หนูเป็นเด็กดีหรือเปล่าจ๊ะ
laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
โอ้โห
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
ลุงซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว เด็กๆโอ้
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
โห โอ้โห
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two.
ชื่อเรื่องซานต้าไหม
แล้วกลัวอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้กูอยากถ่าย react ขึ้นมาเขามองพี่ตลอด อุ้ยเหมือนมาก
เหมือนมากจริง
Jingle bell Jingle bell
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยทำแบบกินเลย
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
ความรู้สึกแรกเลยนะคะคุณแม่
เอาจริงๆป้าไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าคิดอยู่แล้วว่านิสาทำถึงอยู่แล้ว
โอ้ย
แต่หนูเซอร์ไพรส์มาก
จริง
จำไม่ได้เดินเข้ามา เป็นซานต้าเราก็ต้องมาแจกของไปอี
นี่ไง
ว้า
แต่ต้องถามก่อนว่าเป็นเด็กดีหรือเปล่า
นี่
ขอเล่าเรื่องที่เป็นเด็กดีของปีนี้หน่อย
เก็บขยะในห้องตัวเองไว้ในห้องตัวเอง ไม่ได้เอาไปทิ้งเพราะว่ากลัวโลกร้อน ตอนนี้ในห้องมีแต่ขยะ
น้องปูนี่ดีสุดช่วยเพื่อนผู้ชายทั้งโรงเรียนสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
โดยการแต่งตัวเซ็กซี่
โอ้ ก็จริง
อยู่อ่ะ
เอออะไรพี่มีก็ทำปีนี้เป็นเด็กดีหรือเปล่า
ใช่ค่ะขโมยเงินพ่อเงินแม่ไปเลี้ยงผู้ชายค่ะ
อ้าว
ถือว่าดีเพราะผู้ชาย happy
เออ
เอางี้เป็นเด็กดีซานต้ามีของขวัญให้
ว้าย
อ่ะให้หยิบให้หยิบให้หยิบ
ลิปอิดแน่เลย
โอ้แม่ไม่เดาเลยเหรอ
คือช่วงนี้หนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่
เออ
รู้สึกว่าไหล่มันเริ่มออกอะไรอย่างเงี้ยหนวดเหนิดเริ่มขึ้น
มึงดูเจ้าของแบรนด์ก่อนจ้ะ ปุ๊บ
เป็นเล็กมาเป็นพลาสติก
เออแต่แม่ความกินแต่ความกินเป็นเด็กไม่ดี
อ้าว
ไม่ว่า
เปล่า
เตรียมมาแค่สองอัน
โอ้
ไปแล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนที่เหลือต่อเอากลับมาด้วย เพราะมีแค่นี้ดอก
แล้วเพื่อนมึงอยู่นครปฐมอยู่ปทุมมึงไม่ต้องไปนู่นเลยเหรอ
มันอ้าวแต่ละครแจกของขวัญในคืนเดียวนะคะ เราไปละ
แล้วออกกำลังกายทุกเช้าแล้วหุ่น
โอ้ตัว
เลย
ตามมาก
ท้อง
นี่ไงพี่นัทตอนอ้วนก็จะเป็นแบบนี้แหละ
โอ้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  นี่ซานต้าเองนะ
เป็นคนพุทธ
ซานต้ามาหาเด็กดีจ้า
เป็นคนพุทธกลับไปเลยจ้า
ซานต้ามีหมูฮ้องมาแจก
เออเอาก็ได้
โอ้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 
พี่นัท
ซานอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่อะไรอ่ะ
พี่นัทน่ารัก
เจ้าเป็นเด็กดีมากช่วยซานต้าใส่หมวกน้องเอิร์กเป็นเด็กดีหรือเปล่า
ดีแล้วเซ็กซี่ด้วย
ถามว่าเป็นเด็กดีเฉยๆไหม
ดี
ไหนเล่าเรื่องที่เป็นเด็กดีของปีนี้หน่อยเดี๋ยวซานต้ามีของขวัญมาให้
ก็สั่งอาหารมาเขาทำผิดเราก็ไม่โกรธ
แล้วกินหมดไหม
ไม่เหลือ
นี่น้องเอิร์กช่วยให้โลกไม่ร้อนเพราะกินอาหารหมด และยังช่วยซานต้าเซ็ตวิกด้วย
ว้าย
โอเค เห็นพี่นัทแต่งอย่างนี้แล้วเป็นไงคะ
น่ารักอ่ะร้อนยัง
ร้อนมากข้างในเปียก
เนี่ยหนูในทุกวัน เข้าใจเรื่องยัง
ตอนนี้พี่ก็จะเอิร์กแล้วพี่ก็เลยพูดว่าต่อไปนี้พี่จะไม่ว่าเอิร์กเรื่องขยับตัวช้าแซวเรื่องเหงื่อแตกทำไม เข้าใจแล้ว
นี่เดี๋ยวยังถอดได้นะหนูถอดไม่ได้นะ
พี่ขอโทษแล้วกันนะ พี่ขอโทษเตรียมของขวัญที่เหมาะกับน้องเอิร์กไปแล้วล้วงมือเข้ามา
เฮ้ยทั้งหมดนี้เลยเหรอเฮ้ยอันนี้มันเป็นกล่องแบบเปิดได้อะ
เอ้ยเอ้ย
แต่รูปกล่องนี้หนูเคยจับมาแล้วนะ
เอิร์กหยิบใส่กูร้อน อุ๊ยซานต้าขอโทษ
ฟิโลเน่พลัสเอา
ไม่เอาไม่เหมาะกับหนูลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาอันอื่นเอาอันอื่น อันที่เหมาะกับหนูลูก ไม่ต้องไม่ต้องหนูยังไม่ต้องละมุนลูก หนูยังไม่ต้องละมุน
โอ้ยตายอันนี้รู้เลย
มา
อันไหนดีเจลลี่ฟิเจลลี่หรือว่าลิปอิดดี
ให้หมดเลยลูกเพราะปากเริ่มแห้งแล้วแล้วก็นี่ฟิตเจลลี่
ไม่ทำต้องอัปเดตหน่อยอยากได้อันใหม่
เอาจริงปะโซเอาไปแล้ว
จบก็เอาเท่าที่มีแล้วกันดีกว่าไม่ได้เลย
แท่งใหม่
โอ้ยให้อันนี้ให้จริงวะ
อันนี้ให้จริงอันนี้เอาคืนมา
โอเค เลือกให้
แท่งใหม่เลยนะ
นี่แหละรอของฟรี ยังไม่รอหรอก รอแต่มาตั้งนาน
ซานต้าไปแล้ว
ไอ้ถุงเท่านี้ไอ้เท่านี้
อ้าวก็
เอาเลยทิ้งไปก็ได้นี่ไม่ต้องถือมานี่เดินถือมาแค่นี้นี่ซานต้ามาให้ขอบคุณนะ
เดี๋ยว ไปละซานต้าไม่ไหวละ
มันดีขึ้นดี ตอนให้แต่งตัวอะไรกัน คุณนาย ทำดีๆนะคะจะปิดแล้วยังจะไปถอดชุดเหมือนกัน จริงๆผอมมาก slender
ในหมู่บ้านดาราเขายังมีอีกหนึ่งคนก็คือโปรดิวเซอร์ฮิวหวีพี่อ้อม โอ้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  ซานต้ามาแล้วหานะเอ้ย
ฮาดา
ไม่รู้ตกใจอะไรก่อน
ไ
ซานต้าของขวัญมาให้
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านแกก็อินเนี่ยนะบ้านไหนที่เชื่อเรื่องคริสต์มาสซานต้าจะไปหาล้วงดีๆนะตัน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 
ไม่มีนี่พร็อพจริงด้วย
มีไหน
วิมีของจริงด้วยอ่ะ
โอ้ย
พี่อ้อ
เอาสิอะให้
อ่ะมีลิปอิดละหนึ่ง
อ้าวอีนี่
ฟิโลเน่หนึ่ง
เลือกละ
ไม่มีทองเหรอ มีปะ
เอาเราก็มา tie-in คุณแม่
อ่ะลิปอิดดีกว่าเพราะว่าใช้จริงอุ้ยได้สองอันเลยอ่ะ
มาไหน เออ โอ้ย
มือใหญ่
เป็นเด็กดีนะซานต้าไปแล้ว
ขอบคุณนะ
บ๊ายบาย
ซานต้าหน้าแก่มากวิ่งหลายบ้าน
พี่อ้อมเขาเปิดข้างหลัง แค่นี้เอง
ใช้จริงปะเนี่ย
เปิดตรงเนี้ยเนี่ยได้ละ
ใช้จริงปะเนี่ย
คือซื้อมาแล้วมันเป็นไอ้นี่ไงของแบบยูทอะ
ซื้อตัวอันเคแล้วดิ
ตัวเทส15 บาทเอง
เลยไปทาแก้มด้วยเลยไปทาแก้ม
ทาแก้มได้ทาแก้มได้
ทาตาด้วยทาตาทาตาทาตาไปตาไปตาไปตา
ทาตาได้ทาจมูกได้
ไม่ต้องบีบรู้ว่าต้องทาอะไร
ทาด้วย
เช่น
ทาบ้างเราอะ
แม่เอแคร์อยู่ไหม ขออนุญาตค่ะแม่
จ้า
เราจะบุกไปหาเอแคร์กันโฮโฮโฮเอแคร์โฮโฮโฮ คือเพื่อนกูอินคิดมากกันทุกคนเลยอะเอแคร์เฮ้ย หา หา
อินกว่าใครเลย
อันนี้ จริงๆเรามา complete look ที่นี่ได้เลยอ่ะ
อินกว่าใครเลยบ้านมึงอ่ะ
เอค่ะ
พี่อาร์ต
โอ้โอ้โอ
อุ้ยเหมือนซานต้ามาก
เอค่ะเป็นยังไงมั่ง
เก๋มากแล้วแต่งเป็นหนูทำไม คือแต่งเป็นหนูตอนนี้เลย
คือก่อนจะตกใจกูตกใจก่อนค่ะว่า
เอ้าคริสต์มาสเองเหรอคุณแม่
คือหนูโตที่คลองเตยไม่ใช่เหรอลูกหนูไปอินตอนไหนคะ
แต่ตอนโรงเรียนคริสต์เรียนแคทอลิกมาแต่เด็ก
แล้วปีนี้หนูเป็นเด็กดีหรือเปล่า
เป็นเด็กดี
ถ้าหนูเป็นเด็กดีซานต้าจะมีของขวัญมาให้
ไม่เอา
งั้นก็กลับ เอาดีๆเล่าเรื่องที่ตัวเองเป็นเด็กดีมาก่อน
คือหนูเนี่ยนะล่าสุดเลยเมื่อวานช่วยแม่กรอกน้ำแล้วก็พาคนแก่ข้ามถนนค่ะแล้วก็จำได้ว่าช่วยเก็บขยะรอบสวนสาธารณะด้วย
มีมุกใหม่ๆไหมลูกซานต้าเจอบ่อยละมุกนี้
อะไร เอาเป็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้นัดเลย ถือว่าเป็นคนดีแล้ว มีแฟนอยู่
ชื่อ
สึ
จบ
เอาอะไรมาแจกคะเนี่ยซานต้า
มา
ซานต้าค่ะ
อีสัส
แกแต่งหน้ามาถามจริง
กูอ้วนไปก็เหมือนมึงเนาะหรือถ้าแกผอมก็
ได้อย่างนี้เลย เหมือนนี้สามที่ยืนเทียบกันเลย
ว้าย
อยากรู้เหมือนไหมก็ใส่หมวก
เอาให้เหมือนจริงเลยปะ
เหมือนเลยเนี่ย
เอาแบบเหมือนเลยปะแบบมีชีวิตเลยปะ
เออ
เฮ้ย
ให้บอกได้ตลกแทนเรา มีจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้
มา
อุ๊ย ใช่อ้าวว้าย
ฟิโลเนสเจล ใช้แทนเจลหล่อลื่นได้
พี่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
อันนี้มันบำรุงผิว
ใช่
อุ้ยพี่นัทหนูได้ฟรีเหรอ
ช่วงนี้อากาศหนาวนี่ไง
ดีเลยพี่โรเนเจล
แล้วตอนนี้มีโปร2 แถม 1
นี่ฉันได้แล้วเหรอเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยได้
ได้แล้ว
body gel โลชั่น
แต่เอางี้นะซานต้าต้องลบหน้าแต่ต้องใช้เยอะนะ
ตัวใหญ่แดกเยอะขนาดเนี้ยตัวมันเริ่มมาลายเหมือนยักษ์ขมูขี่นี่เอาไซส์นี้ไปเลย
เฮ้ย อันนี้หาซื้อได้ไหนคะไซส์นี้
นี่เดี๋ยวพี่ในแอปในบ้านส้มไซส์ใหญ่ค่ะ 20,000 ml เป็นไซส์ใช้ได้นาน2 ปีคือไม่คิดมาก่อนว่าซานต้าจะหน้าเหมือนเราเราคิดมาตลอดว่าเขาจะอาจจะเป็นฝรั่งแก่หรือเปล่าอ๋อหน้าเหมือนเราเลยเอเชียอ้วน
โอ้ จบเอางี้ซานต้าไปละเจอกันนะลูกไปแล้วนะเจอกันปีหน้านะลูกนะ
จ้ะเอแคร์ แค่เลย
อุ๊ย
โอ้โหโห
อุ้ยม่วงเกินซิม
ซานต้ามาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายแต่งกายคล้ายหญิงแต่ไม่เหมือนหญิงเลยโดนบูลลี่หนักมากล่าสุดใส่เสื้อกล้ามไปเที่ยวข้าวสาร อะไร อีนิทานปลาปลา
โอ้โห
ปลาปลาอะไรอ่ะ
แล้วอะไร มีข้าวสารได้ไง
เอ้า
อ้าว
ไม่ได้พูดถึงใครเลย
โอ้ย
แต่งกายเขาก็ว่าเอาไม่เหมือนหญิง ก็เลยไปแต่งบอยเอาโอ้โห ข้าเห็นแล้วข้าขำ
โอ้โห
นี่
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ไม่น่าใส่ก็เหมือนนะ
คุณแม่
<laughs> พี่นัทเหรอเนี่ย
ยัดเอาค่ะหนูเชื่อเรื่องซานต้าไหม
เชื่อกันตั้งแต่เด็กเอาจริงๆอ่ะคือหนูกับเยแคร์โรงเรียนคาทอลิกกัน
เออนี่เรียนมาด้วยกันค่ะ
เออ
เออ
แล้วเขาบอกว่าคือสมัยก่อนอ่ะมีซานต้าจริงๆ
เออ
แล้วให้เด็กเขียนจดหมายส่งไปที่บ้านซานต้าหนูกับเยแคร์เขียนกัน
แล้วก็ทอยเขียนโว
จริงเหรอ
เอ
จริง
อ
เขียนว่าอะไรบ้าง
ก็อยากได้แล้วก็เขียนไปแล้วก็ถุงเท้าด้วยความที่บ้านฝรั่งเขาจะมีปล่องควันใช่ปะแต่ไม่มีก็แขวนไว้หน้าตู้ไปรษณีย์
เออแล้วเห็นมีเอามาให้สักปีเอายังไงบ้างมีอะไรได้ข่าวมีของมาแจ
เดี๋ยวก่อนจะแจกแต่ว่าเป็นเด็กดีหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นเด็กดีถึงจะได้ของขวัญแต่ถ้าเป็นเด็ก
ก
หมาก็จะไม่ได้
ไม่ออกก็ได้ไม่เป็นไรคีบความ ให้เลย
อ่ะให้จับก็ได้
Water Bomb อันนี้กลิ่นอะไร
พีชที
พีจี
ปากเล็กมากไม่อายเลยเนาะ
ใช่
เออกินน้ำแล้วสามบ้วนออกจากปากมันถามจริงปากบางมาก
เออ ปากบางมาก
ทำคุณมากเหมือนเคยด่าเขามาก่อน
ซานต้าไปละ
ขอบคุณเงาะอู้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 
โอ้โหโอ้เหลือบ้านสุดท้ายละเยลี่
ไป
นั่งเศร้าอยู่ร้านเหล้าคนเดียว
เอ้า
ฮะ
เราไม่มีใครเอาเขาแล้วเหรอเกย์เกอ
มีแล้ว
ไม่มีดูสภาพมันสิ
เดี๋ยวเขาน่าจะขอซานต้าขอเกย์เพิ่ม
เออแล้วแกมีเกย์อยู่ในกระเป๋าป่ะนะ
ถ้ามีฉันก็เอาไว้เองสิ
เออ้
โอ
ไม่มีใครเอาอีตูนแล้วเนาะเกย์เกอก็ไม่เอาวงว่างอีดอก
ใครๆจะไปเอาอีดอก
แล้วซาต้าจะมีเกย์เหรอคือตัวเองก็น่าเหมือนเกย์สุดแล้วซาต้า
ก็เอาตัวเองให้ตีตูนไง
อาจจะเป็น อีกระเทยไม่รอดหรอกพวกเนี้ยดูตรงแล้ว มันไม่เหมือน กระเทย
เสือเหมือนจีน
ที่สุดไอ้เหี้ย ไข่ยำขนมจีนอีดอก ไปไหนคนถามหายำปลาดุกฟู แถมขนมจีนว่าเจ๊ ไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารอะ แต่เอาจริงๆว่า เกย์ก็ยังไม่เอาอีตูนเนาะ
โอเคเดี๋ยวยาว
โอ้โอ้โอ้ Merry Christmas จริงๆนะหนูเศร้าอะไรลูกซานต้ามาปลอบใจ ฮะ
คือแกจะเศร้าอะไรปอนก็อยู่นี่
อันนี้คือปอนเหรอ
เออ
เป็นเพื่อน
ใช่ไหมตอนจะออกมาเฮียใครบอกว่าไม่มีเกย์เอาหล่อนแล้ว
ก็แกชอบพูด นี่เลิกพูดเรื่องเอลี่กับปอนมันจบไปละหล่อนพูดเองคนเดียวตลอดเลยไม่มีใครพูดหล่อนพูดเองคนเดียว
Merry Christmas
ฉันหาแกคนเดียวเลยนะ
รีบรีบเถอะฉันอายเด็กอายอะไร อายคนคอมมอนทองหล่อแต่งเนื้อแต่งตัว
ทำถึงนะแต่ชุดมันเบาไปปะ
คือร้อนมากเหงื่อแตก
ตอนแรกสวยเลยฮะเต็มลุกเลย
เออ เราจะบอกว่าที่นัททำลุคเนี้ยเพราะว่า
ฉันช่วยกรีดว่าพี่นัทยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้
แกเป็นเด็กดีหรือเปล่าถ้าเป็นเด็กดีซานต้าจะมีของขวัญมาให้
หนูไม่เคยพูดในช่องตัวเองเลยซื้อบ้านที่สโลบาทให้แม่แล้ว ให้คุณยายมีบ้านอยู่แบบไม่ต้องเช่าแล้วเป็นบ้านของตัวเอง
โอ้ย
น่ารักน่ารัก
โอ้ยขนลุกถึงแม้จะเลเซอร์ไปแล้ว แต่ดีใจอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน
โอ้ย
ขอบคุณ
อีดอกมองเกก่อนเลยโอ้ยกำลังพูดถึงเรื่องซื้อบ้านให้แม่ให้ยาย
ขอบคุณเอเจนซี่ทุกคนที่จ้างงานขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูช่องเอลิแบคคอบามันทำถึงให้แบบว่ามีบ้านเป็นของตัวเองคือชะป้าตั้งแต่โตแบบ
เออ
โตมากๆไม่เคยมีเลยแบบเช่าตลอดอะไรเงี้ยตอนเนี้ยที่นั่นเหมือนพลอยเนี่ย
ใช่
homeless ที่มาขอเงินเดินมาขอเงิน
ขอหน่อยลูก เป็นเด็กดีมีความสุขไหมช่วงนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีความสุขนะพี่นัทให้ความสุขเพราะนี่คือ
ค่ะ
Live it Happy Set
happy เลยดิ
ไอ้ ก็อยากได้ทั้งประเทศ
ไม่หนูจะพูดว่าให้จริงหรือว่าพอคันแล้วเอาคืน
เพราะอีตูนเป็นคนเดียวที่ยัง
ไม่ได้เลย
Happy Set นะชื่อรุ่นจะได้มีความสุข
จะไม่ให้ใครเลย
อีตอนนี้ร้อนมากคือไม่อยากทำอะไรเลยนอกจากแบบเอาทุกอย่างออกต่อไปนี้จะไม่ว่าเอิร์กหรือเอใครว่าเดินเร็วๆหรือแบบเหงื่อแตกทำไมอะไรอีกแล้วเพราะว่าเข้าใจแล้ว โอ้ย อันนี้เสร็จงานยัง
จะถอดเหรอ สุดท้ายเหรอ
เออ เหนื่อยละ ไม่ได้อยากเป็นหรอก
แล้วพี่นัทจะมีความสุขได้ยังไงอะ
หน้าฉันห้อยนะ
สารอะ
อ๋อ อ๋อ
อุ๊ยอย่างนี้แหละรีวิวได้
Before after อาซาร่า
รีวิวอะไรล่ะ คิวด้วยปะ
ไม่คิวเก็บไว้เก๋เอานี้ออกออก อ๋อ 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 อ่ะซานตาคลอสคนต่อไป
ได้โฮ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 
โอ้แล้วกลับมาแก้มห้อยเหมือนเดิมนะติดอ่ะ อะไรอ่ะ
ถ้าติดก็คือกลับมาแก้มห้อยเหมือนเดิม
Merry Christmas นะ
ไหนบอกแหมพูดอย่างดีว่าจะมานั่งกินกับกู
หนูอันนี้เรียกเลยว่า bean bag นะคะคุณลูก นี่ไง
พี่นัทตลกขึ้นเยอะมากอ่ะตั้งแต่แบบโสดอ่ะ
ฉันมีแฟนแล้ว
ก็เหนื่อยเหมือนกันบางทีตามไม่ทัน อยากให้พูดว่าโสดหรืออยากให้พูดว่ามีแฟนแล้ว
เกย์กับมาเกย์